รอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแล้วก็อยากรู้ว่าทำพาสปอร์ตยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับ ติดตามได้เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถชั้น สาม ของเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะ เดี๋ยวเราเดินไปที่โรบินสัน ถ้าใครที่จะเดินทางต่างประเทศเนาะเราอ่ะจะต้องมีพาสปอร์ตที่มีอายุมากกว่า หก เดือน ผมหมดไปแล้วนะครับ หมดไปนานและหลายปีแล้ว เดือนมกราเนี่ยผมจะเดินทางไปที่ภูฏาน ก็ต้องทำวีซ่าด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำพาสปอร์ต สามารถที่จะจองล่วงหน้าได้ กี่โมงกี่โมงเนี่ย เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ผมแปะลิงก์ โอเคไปใครที่มาทางฝั่งโรบินสันนะครับ จะอยู่ชั้น ห้า ของโรบินสันนะครับ เข้ามาทางฝั่งห้างก็ได้นะ เนี่ยผมมาทางฝั่งลานจอดรถนะครับ ก็เลยต้องจอดชั้น สาม แล้วก็เดินเข้าไป พอเราเข้ามาในโรบินสันแล้วนะครับ ต้องเดินไปที่ลิฟต์แล้วก็กดชั้น ห้า ถึงจะสามารถที่จะไปที่ที่เราจะทำพาสปอร์ตได้นะลองกดมัน
เพราะว่าบันไดเลื่อน
นะ
ขึ้นถึงชั้นห้าไม่ได้
เอาบันไดเลื่อนขึ้นถึงชั้น ห้า ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ก็ต้องไปขึ้นลิฟต์เอา ค่าใช้จ่ายนะฮะ ถ้าแบบแบบธรรมดา ห้า ปีก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบบาท
นี่ไงนี่ไง เลี้ยวมานี่ก่อน
หนึ่งพันสี่สิบบาท เอ๊ะ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ไม่ต้องกลัว คือเขาจะแปะไว้ข้างล่างแบบนี้เลย ก็จะมีทุกจุดเลยนะมาต่อ ถ้าทำแบบ สิบ ปี เพิ่มมาอีก ห้า ปีก็เพิ่มตังค์อีก ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
กด
กดขึ้นเลย ชึบ รอขึ้นชั้น ห้า เอ้า เปิดพอดี แล้วก็กดชั้น ห้า
บริการทำพาสปอร์ตกดลิฟต์ชั้นห้า
นี่ นี่ที่พูดถึงเมื่อกี้ ราคามันอยู่ตามนี้เลยนะ อันนี้เลยเหรอ
<laughs> เออดูน่ากลัวหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบบันไดเลื่อนนี่น่าจะขึ้นมาไม่ถึงอ่ะเออ
รีวิวการทำพาสปอร์ต
คือแบบมันจะคนละสไตล์กับชั้นสามชั้นสี่เลย
เออ
เออ อันนี้น่าจะไม่ใช่แบบเป็นห้างที่เขาเปิดอะ
อ๋อ โชคดีเขาเขาเขียนป้ายติดไว้ด้วยนะ ไม่งั้นนี่คือหลงแน่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่า
เออ
เอ้า เริ่มเริ่มมีสีสัน เริ่มมีสีสันแหละ
น่ากลัวอยู่
น่ากลัวอยู่นะ
ถ้าแบบไม่เคยมาก็น่าจะแปลกใจนิดนึง
อืม
สำนักหนังสือเดินทางเชียงใหม่กรมศุลกากร
ปึ๊บ
นี่ลงทะเบียน
อ๋อนี่ไง ปึ๊บไปเดี๋ยวขอทำก่อนวัดส่วนสูงด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ อ๋อ สี่สิบบาทนี่ต้องเป็นเงินสดครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะมาเนี่ย พอมาถึงปุ๊บนะ เราจองล่วงหน้าเรียบร้อยเนี่ย เอาใบบัตรประชาชนให้เขาเรา เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะ
ไม่แต่ติคือคือถ้าจองมามันจะไวกว่ากว่าที่เราแบบมานั่ง
วัดวัดส่วนสูง อืม อ๋อ
มานั่ง แบบ walk in เข้ามาใช่
walk in ก็มีใช่ไหม บางคนก็ walk in เข้ามา
แล้วก็เวลาเราไปจ่ายเงินเนี่ยมันเอ่ออันนี้สองปีเนาะก็จะสองปีเนี่ยพันห้าแต่ถ้าปีเดียวหนึ่งพัน
อืม อ่าฮะ อ่ะ ห้าปีกับสิบปี
เออห้าปี
ห้าปีกับสิบปีมันมีอยู่สองแบบ
<laughs> เออ
ก็คือเตรียม
ห้าปีกับสิบ
เตรียมมาสแกนได้ เอ่อ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยทำนะครับ ก็เตรียมบัตรประชาชนมาแต่ถ้าใครที่แบบทำไว้แล้วนะครับ มีแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาตัวพาสปอร์ตเล่มเก่ามาด้วยนะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ก็เอาบัตรประชาชนมาอย่างเดียวก็ได้แล้วนะครับเขาก็ให้ทำได้ละเนาะ
พันห้า
ใช่ไหมเออตอนแรกคิดว่าจะต้องไปแจ้งความก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแจ้งความก็ได้นะ ก็สามารถเอาบัตรประชาชนแล้วมาทำได้เลยนะ เมื่อกี้วิ่งเข้าลิฟต์ชนลิฟต์ด้วยนะ ก็คือถึงไหนละมีห้าปีกับสิบปี ถ้าแบบเราเรา เลือกห้าปีก็คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นสิบปีก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
พันห้าเป็นสมัยก่อนนี่ถ้า สิบปีนี่ก็จะอยู่ที่สองพัน
อ๋อราคาจะสูง
อืม
มันจะมีเงินเอ่อค่าค่าส่งที่เราจะต้องเตรียมเงินสดมา
เงินสดเท่านั้น
สี่สิบสี่สิบบาท เงินสดเท่านั้นเขาไม่รับโอนนะ เขาได้รับโอนเฉพาะค่าทำพาสปอร์ตเอ่อไม่มีเงินสดนี่ไม่ได้นะ ต้องเตรียมมาด้วยกับบริษัท
ไวมากเลย
อ่าไวจริงๆแป๊บเดียวเองนะ ถ่ายรูปแล้วก็ปั๊มนิ้วมือเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย แล้วก็เซ็น เซ็นลายเซ็นก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับง่ายมากโอ้เหนื่อย
ค่ะ
ที่เหลือก็คือเดี๋ยวรอทำวีซ่าแล้วก็เดินทางถ้าใครที่ติดตามอยู่ก็ฝากไปติดตามดูคลิปที่ผมไปที่ภูฏานด้วยนะครับผมไปสามคนมีผมมีน้องอ้อยแล้วก็มีพี่อิดด้วยนะครับ